สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ชาวราศีมังกรกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้จันนี้นาทาโรไพ่ยิปซีตรีภพนะคะ ก็จะมาทำนายนะคะ เป็นหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของข่าวดีที่คุณรอคอยนะคะ ประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ จะเป็นข่าวดีในเรื่องของอะไรกันบ้างนะคะ แบบเรื่องเด่นๆของคุณเลยนะคะ แล้วก็ผู้ที่เกิดแต่วันที่ สิบห้า มกราคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามารับฟังคอนเทนต์นี้ได้นะคะ ขออนุญาตนะ ก็คือนีน่ามา มาช้าเลยเนาะ ก็คือ หลายวันเลยเนาะกว่าจะได้อัดคลิป คือนีน่าไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิปต้องขออภัยด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ก็ประกาศเอาไว้ตรงนี้ก่อนเนาะ ก็คือ ก็ไม่ไม่ค่อยแน่นอนกับการทำคลิปนะคะ ในช่วงนี้ เพราะว่าด้วยความที่คิวตารางการทำงานของนีน่ามันค่อนข้างยาว มันมันมีงานเยอะมาก คือนีน่าเป็นที่ปรึกษาให้กับหลายๆงานหลายๆตัว มันเลยทำให้อาจจะไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปให้กับพวกคุณนะคะ ก็แต่ ดวงส่วนตัวนะคือยังรับดูดวงส่วนตัวให้อยู่นะคะ ก็คือมันมีคิวยาวคิวงานด้วยนะคะ คิวดูดวงแล้วก็เป็นงานอื่นๆด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ใครที่ มีปัญหาในเรื่องของคดีความนะคะ อยากจะได้คำปรึกษานะคะ จากผู้ที่เชี่ยวชาญนะคะ ทางด้านกฎหมายโดยตรงนะคะ ก็เป็นกฎหมายคดีปกครองเนาะ ระหว่างรัฐกับเอกชนอะไรประมาณนี้นะคะ ใครที่ต้องการให้ความช่วยเหลือหรือว่าอยากจะได้คำปรึกษาคำแนะนำก็สามารถทักมาที่ นีน่ารอได้นะคะ แอดนีน่ารอได้เช่นกันนะคะ <laughs> เพราะว่านีน่าเองก็ทำหลายหลากหลายช่องทางก็คือฝากเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องของหนังสือนะคะ Audio Book นะคะ เป็นหนังสือเสียงพูดได้ ก็เอ่อมันจะมีอยู่ตรงท่อนแรกนะคะ ก่อนที่จะเปิดช่อง ก่อนที่จะเปิดช่องเนาะ ก็คือมันจะมีอยู่ว่าแบบมีหนังสือตำราเรื่องเรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ตอนนี้คือน่าทำเป็น wallpaper ด้วยนะคะ เอ่อ wallpaper ก็คือเอ่อในโทรศัพท์ ซึ่ง นะคะทุกคนสามารถโหลด มันจะมีภาพที่สามารถโหลดฟรีได้ คือนี่น่าทำแบบเป็นภาพฟรีขึ้นมาด้วย แล้วก็มีภาพที่สามารถสั่งได้ หรืออาจจะหมายถึงว่าเอาตามความเหมาะสมตามดวงของเรา เช่น ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิด แล้วก็สามารถสั่งได้นะคะ สั่งกับทางนีน่าได้เช่นกันนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวน่าขออนุญาตสักครู่นะคะ มีงานเข้ามาแป๊บหนึ่ง อ่ะ เรามาต่อกันเลยค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ เมื่อกี้คั่นเวลานิดนึงนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ มังกรนะ สิ่งแรกก่อนนะคะที่ ตามดวงชะตาของคุณนะคะ ประจำเดือนเมษายนนะคะ ได้บอกว่า ชีวิตของคุณนะคะมังกรเตรียมพบกับชีวิตใหม่ที่สดใสของคุณได้แล้วในเดือนเมษายนคำว่าชีวิตใหม่ที่สดใสนี่อาจจะหมายถึงในเรื่องของข้าวปลาอาหารการกินที่อยู่ที่หลับที่นอนที่พักพิงที่อาศัยของคุณ หรืออาจจะหมายถึงว่า ความสุขสบายที่มากกว่านั้น คือบางคนนะอาจจะไปเจอเรื่องราวที่หนัก หนักมาก คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทางการเงินในเรื่องของการทำงาน คือบางคนอาจจะแบบมีเรื่องของการถูกหักหลัง ถูกแอบแทงข้างหลัง หรือว่าอาจจะแบบไปเจอคนที่แบบเราไว้ใจมาก แต่สุดท้ายคือหักหลังทรยศเราอ่าหรืออาจจะหมายถึงว่า เอ่อไปเจอเรื่องที่ ที่ทำให้เป็นทุกข์ คือบางทีอาจจะแบบมีคนเอาความทุกข์มาให้ หรือบางทีอาจจะเป็นความทุกข์ที่เราก่อขึ้นเองก็ได้ ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะในเดือนนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามบอกว่าเตรียมพบกับชีวิตใหม่ที่สดใสของคุณได้แล้วนะคะ แล้วก็ คือหน้านี่น่ามองว่า อะไรก็ตามที่มันเป็นความทุกข์ของคุณน่ะที่ผ่านมาขึ้นมาเจ็ดดาบเลย ที่ผ่านมา มันอาจจะมีความทุกข์ความเศร้าความหม่นหมอง โดยเฉพาะเรื่องของการเงิน ที่ผ่านมาการเงินของคุณดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มันดูแบบมีปัญหาติดขัด หรืออาจจะเป็นลักษณะเหมือนแบบ คือนี่น่าขอพูดแบบเจาะจงเลยนะ แต่ไม่ได้เจาะจงคนนะ แต่นี่น่าเห็นเป็นภาพของคนคนคนหนึ่ง แต่นี่น่าไม่รู้ว่าเป็นคนนั้นเป็นใคร แต่มันมีภาพเกี่ยวกับเรื่องของเงิน เงินก้อนหนึ่ง เงินก้อนหนึ่ง แล้วมันมีตัวละครอีกคนหนึ่ง เข้ามาในชีวิต แล้วก็มีการเกี่ยวกับเหมือนพูดคุยกันแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็มีเรื่องของเงินเกิดขึ้น และปรากฏว่าคนที่ได้เงินของคุณไป เขาหักหลังคุณ ทรยศคุณ โกงคุณ จนถึงขั้นบางที อาจจะมีเป็นคดีความฟ้องร้องกันด้วยซ้ำ ขึ้นลงขึ้นศาล อาจจะไม่ถึงขั้นขึ้นศาลหรอก แต่อาจจะแบบเป็นการแจ้งความขึ้นโรงพักอะไรประมาณเนี้ย เออ เป็นไปได้ เหมือนถูกหักหลังถูกโกงเรื่องเงิน แล้วก็ ไม่รู้จะได้เงินคืนหรือเปล่า แล้วก็มีอีกประเด็นทางกันทางตรงกันข้าม ซึ่งคุณอาจจะไม่โดนกระทำ แต่คุณอาจจะเป็นผู้กระทำเองก็ได้ อันนี้คือน่าพูดในในสองสองมุมก่อนนะ สองแง่สองมุมก่อนนะ เพราะว่ามันมันชัดมามากค่ะว่าเจ็ดดาบขึ้นมา อ่า บางทีอาจจะเป็นตัวเรา ที่เราไปทำอะไรผิด อ่า แล้วมันมีเรื่องของการฟ้องเกิดขึ้น แล้วมันมีคนมาฟ้องเราประมาณนี้ ฟ้องคุณอะไรประมาณนี้ อันนี้ให้ระวัง เพราะว่ามันเป็นคำเตือนของเดือนเมษายน ด้วยส่วนหนึ่งนะคะ แต่ว่าเรื่องราวเรื่องราวเหล่านี้มันจะผ่านไปได้ไหม ผ่านไปได้ด้วยตัวของคุณนะคะ เพราะอย่างที่บอกก็คือใบนี้ขึ้นมา ใบนี้ขึ้นมาโชว์บอกว่าเตรียมพบกับชีวิตใหม่ที่สดใสของคุณ ซึ่งบางทีเรื่องร้ายๆเนี่ยอาจจะกลายเป็นเรื่องดีก็ได้นะคะ อ่ะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข่าวที่ทุกคนรอคอยนะคะ อืม มีคำพูด ขึ้นมาคำหนึ่ง เดี๋ยวนะ เป็นไพ่ The Hermit มีคำพูดขึ้นมาคำหนึ่งประโยคหนึ่งบอกว่าการเยียวยาจิตใจ คือบางที อาจจะเคยเจ็บปวด เคยเจ็บปวด เจอคนที่หักหลังทรยศเหมือนที่นีน่าบอกไปเมื่อสักครู่ใช่ไหม เจอความเจ็บปวด นะคะ ปล่อยความเจ็บปวดนี้ แล้วก็ปล่อยปัญหาในอดีตที่มันเคยเกิดขึ้น นะคะ ปล่อยทุกอย่างเลย ปล่อยไป ปล่อยวาง ปล่อยให้มันเป็นไปตามกลไกระยะเวลาของมันเองนะคะ ยกระดับสติปัญญาของคุณให้มันสูงขึ้นมากกว่านี้ นะคะ แล้วก็จงมีความเมตตา ใช้ความเมตตาในจิตใจของคุณนะคะ แล้วก็ขอให้คุณใช้โอกาสนี้นะคะ ในการเยียวยาตัวเอง เปลี่ยนแปลงตัวเอง และแล้วก็คุณสามารถนะคะ สามารถที่จะก้าวข้าม ประสบการณ์ที่เจ็บปวดนี้ไปได้ คุณสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านปัญหาหรืออุปสรรคเหล่านี้ไปได้นะคะ อืม วิ หนึ่งเหรียญ เดี๋ยวนะ คุณจะได้ความรักแล้วก็ความเมตตา และท่านก็ใช้คำว่าความรัก ความรัก ความชอบ ความหลงไหล หรือความคิดสร้างสรรค์ที่คุณกำลังจะทำอยู่ในตอนนี้ก็ตาม คุณสามารถที่จะดึงดูดพลังงานดีๆ สิ่งที่คุณดึงดูดนะคะ และก็คุณ ต้องให้ความสำคัญ ให้ความสำคัญกับความคิดของคุณด้วย จะคิดอะไรจะพูดอะไรคือคิดดีๆ คิดแต่เรื่องดีๆ คิดแต่เรื่องสร้างสรรค์นะคะ แล้วก็จงอ่อนโยน ใจกว้าง มีเมตตา นะคะ คุณเป็นคนที่น่ารัก คุณเป็นคนที่อ่อนโยนอยู่แล้วอะ แล้วก็ท่านบอกว่า ให้สังเกต นะคะ ว่าอะไรคือสิ่งที่คนรอบข้างของคุณ ชื่นชอบแล้วก็หลงรักในตัวของคุณ จริงๆคุณเรียนรู้ที่จะสร้างความประทับใจเหล่านี้ให้กับผู้อื่นได้ ด้วยความดีของคุณ แต่ระวังอันหนึ่ง เอ่อ คำเตือนก็คือ ความรัก ความรักมันทำให้คนตาบอดง่าย รักอะไรคือรักได้ แต่อย่ารักจนถึงขั้นที่แบบว่าเห็นผิดเป็นชอบ เขาทำผิด แต่เราก็ยังบอกเขาว่าไม่ผิดหรอก อันเนี้ยไม่ได้ เตือนขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ อย่าหลงผิดหรือเพลิดเพลินไปกับปัญหาบางอย่างบางเรื่องนะคะ อืม โอ้ แปดถ้วยเดี๋ยวนะ อะไรเอ่ย อ้อ แปดถ้วย The Magician คำแรกเลยก็คือ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเส้นทางชีวิตแบบไหนก็ตาม ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่คุณจะต้อง อืม จะต้องขึ้นมา ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมา แล้วก็เดินก้าว ไปในจุดที่รู้สึกว่ามันสูงที่สุดในชีวิตของคุณ นะคะ แล้วก็ จงทำหน้าที่ของความเป็นผู้นำของคุณ สร้างแรงบันดาลใจ ให้กับตัวเอง นะคะ แล้วมันจะทำให้คุณบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ได้ เป้าหมายในชีวิตของคุณคืออะไร ความสุขสบาย ความ เงียบสงบในชีวิตของคุณ แล้วก็จงเคารพ และก็ให้เกียรติผู้อื่น เท่ากับที่คุณให้เกียรติตัวเอง อันนี้คือท่านท่านทักมาแบบนี้นะคะ แล้วก็อะไรอีกนะ โอ้ยสามเหรียญสวยด้วยนะคะ คำนี้ นะคะ ท่านบอกว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในตัวของคุณ จงเตรียมการสำหรับการเปลี่ยนแปลงแบบก้าวกระโดด มันจะก้าวกระโดดไปมากๆเลยนะ คือแบบมันมันจะดีแบบดีมากๆ แล้วก็สถานการณ์ที่คุณจะได้เจอนะคะ อืม ทุกอย่างมันคือพรสวรรค์ของคุณ สถานการณ์ที่คุณเจอ มันจะทำให้คุณหรือมันจะบีบบังคับให้คุณต้องเอาพรสวรรค์นั้นออกมาใช้ ทั้งๆที่คุณไม่เคยรู้ว่า เฮ้ย เรามีพรสวรรค์แบบนี้ด้วยเหรอ ทั้งๆที่คุณไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าเรามีแบบนี้ด้วย เฮ้ย เราเก่งทางด้านนี้เหรอ ทุกอย่างมันจะถูกนำออกมาใช้เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณในเดือนนี้นะคะ อืม ขอสิบใบสิ จะมีข่าวดีเรื่องอะไรอีกนะคะ โอ้เนี่ยนะ คิงถือถ้วย The Sun สวยมาก โอ้โห ตามมาด้วยดู เอ่อ Wheel of Fortune อุ้ยสวยอ่ะ สิบถ้วย มังกร ทำไมสวยอย่างนี้ เลิศเลอ perfect มาก โอ้โห The Emperor สวยปานจะกลืนกินแล้วเนี่ย เออ อันนี้คือเก้าไม้เท้า สองดาบ อืม สามดาบ เจ็ดถ้วยนะคะ แล้วก็ อ่า ราชินี เออ ไม่ใช่สิ เด็กถือไม้เท้านะคะ พลังงานนะคะ ข่าวดีที่คุณรอคอยนะคะ เดี๋ยวนะ ขอดูซิ เรื่องอะไรบ้าง ช่วงนี้คุณชีพจรลงเท้า มีการเดินทางตลอดเวลา คำว่าการเดินทางในที่เนี้ย มันไม่ใช่แค่การเดินทางแบบอยู่แค่แบบ บ้าน บ้านเราอีกบ้านนึง บ้านนึงไปอีกบ้านนึงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่นะ แต่มันเป็นเหมือนแบบไปที่มันไกลกว่านั้น อย่างเช่นอาจจะแบบคนละอำเภอ จากอำเภอนี้ไปอีกอำเภอหนึ่ง เหมือนแบบต้องไปตลอดบางคนจะบอกว่าใช่ช่วงนี้มีเกณฑ์เดินทางไกลคือแบบทำงานแล้วคือแบบต้องเดินทางไปต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็มีนะคะอ่าก็อาจจะเป็นไปได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณต้องใจเย็นมากๆสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะใจเย็นมากๆสวดมนต์ไหว้พระเยอะๆโอกาสดีของคุณมันเข้ามาแล้วโดยเฉพาะในเรื่องของคำว่าหน้าที่การงานของคุณงานของคุณจะเด่นชัดมากมันจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเรื่องของการทำงานมีโปรเจกต์ใหม่ๆในช่วงเดือนนี้แล้วก็ที่สำคัญนะคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูอุปถัมภ์คุณด้วยความที่แบบคุณ มีความคิดมีไอเดียมี มีพลังสร้างสรรค์ในเรื่องของการทำงานมันเลยทำให้คุณน่ะ เขาเรียกว่านะเป็นที่จับตามองในเรื่องของไอเดีย เจ้านายก็รู้สึกว่าช่วงนี้ไอเดียดีนะอะไรประมาณนี้อืมคือเสนอผลงานแล้วรู้สึกว่าเจ้านายชอบเมตตาเอ็นดูแล้วก็เจ้านายรักมากในช่วงเดือนนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำจุนในเรื่องของการทำงานด้วยเช่นกันนะคะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เยอะๆนะคะในเดือนนี้นะคะแล้วก็ความสุขในครอบครัวจริงๆคุณเป็นคนที่แบบ มองโลกในแง่ดีแล้วก็คุณเป็น ที่น่ารู้สึกว่าคุณ คุณมีความเป็นผู้นำ ในการเป็นครอบครัว มีความเป็นผู้นำ มากๆนะคะดวงดีไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเงินหรือการงานก็ตามนะคะแต่นะคะเป็นในเรื่องของคู่ชีวิตของคุณเดือนนี้คู่ชีวิตของคุณนะคะเขาจะมีปัญหา คำว่าปัญหาเนี่ยเช่นปวดหัวบ่อยปวดขาหัวเข่า ระบบหัวใจมีปัญหาอยากให้ระวังด้วยนะคะชีวิตคู่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพนะคะอาจจะมีความเครียดเรื่องของเขาแหละแต่น่าไม่รู้เป็นเรื่องอะไรแต่ว่ามีในเรื่องของสุขภาพต้องระวังด้วยนะคะอืมคือดีนะข่าวดีแล้วก็ข่าวดีในเรื่องของการ ปรับเปลี่ยนตำแหน่งนะคะใครที่ทำงานนะคะไม่จะเป็นระบบไหนก็ตามนะมีการสอบแข่งขันเกิดขึ้นนะคะอมองว่าเดือนนี้จะมีการสอบติดสอบผ่านสอบผ่านเกณฑ์นะคะได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่งด้วยเช่นกันนะคะแต่ยังไม่มีการโยกย้ายเกิดขึ้นนะแต่ว่าจะสอบผ่านนั่นเองนะคะอืม แล้วก็มีเรื่องของอะไรอีกการเดินทางบอกไปแล้วเนาะแล้วก็เรื่องของบริวารนะคะบริวารเนี่ยระวังบริวารที่มีอายุน้อยนะคะ เดี๋ยวนะ คือเขาเป็นคนเก่งในเรื่องของการทำงานแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยรับฟังความคิดเห็นของใคร เขาจะฟังแต่ตัวเอง แล้วมันบวกกับที่คุณก็มีไฟในการทำงานเหมือนกัน ต่างคนต่างมีไฟในการทำงานก็กลายเป็นว่า มันเหมือนความคิดมันไม่ตรงกันอะเราจะเอาแบบนี้แต่เขาจะเอาอีกแบบนั้นมันจะมีความคิดที่แตกต่างกันไปเลยประมาณนี้นะคะอืมแต่ก็สามารถควบคุมสถานการณ์ได้นะคะมีข่าวดีเรื่องของอะไรอีกข่าวดีนะคะในเรื่องของโชคลาภ นะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงทายนะคะ เสี่ยงดวงโชคลาภเนี่ยเกี่ยวกับบ้านเลขที่ได้ บ้านเลขที่ที่คุณพักอาศัยอยู่ หรือถ้าใครที่มีเกณฑ์ที่จะเดินทางไปต่างจังหวัด แล้วเดินทางบ่อยๆ ใช้รถของตัวเองนะคะ ลองส่องทะเบียนรถของตัวเองดูนะคะ อาจจะมีโชคจากทะเบียนรถของตัวเองด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่ช่วงนี้นะคะ วางแผนกับครอบครัวไว้ว่าจะไปเที่ยวตามริมแม่น้ำลำธาร ที่มันเป็นภูเขาแล้วเป็นแม่น้ำลำธารที่น่าเห็นเป็นภาพนะ เอ่อ ไปแล้วดีไหม คือดี ไปแล้วดี อืม เดี๋ยวนะ ขอดูอีกนิดนึง ไปแล้วดีนะคะ แต่ถ้าใครที่ไปเป็นคู่ เช่นแบบคู่แบบ รักกันใหม่ๆ ข้าวใหม่ปลามันอย่างเงี้ย เออ อาจจะมีเรื่องขัดแย้ง ไม่เข้าใจกัน อืม แล้วก็อันที่สองคือถ้าใครที่ต้องเดินทางด้วยเรือนะคะ เดินทางด้วยเรือช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของพายุ นี่น่าเห็นเป็นภาพคลื่นของน้ำอะ ภาพคลื่นน้ำมันแบบแบบเซซัดซัดเซอะไรอย่างเงี้ย ให้ระวังด้วยนะคะ อืม แต่ว่าก็ปลอดภัยไหมก็ปลอดภัยนะคะ ก็ปลอดภัยอยู่นะคะ แล้วก็มีข่าวดีเรื่องของอะไรอีกนะ เงินงานไปแล้วเนาะ แล้วก็โชคลาภไปแล้ว ความรักก็ไปแล้วนะคะ ไม่น่าจะมีอะไรอะ มีประมาณนี้นะคะ ก็ที่สำคัญก็คือ การรักษาศีลห้าให้ครบนะคะ มันจะเป็นเกราะป้องกันให้กับคุณได้ ทำให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แล้วก็สุจริตในหน้าที่ของตัวเองด้วยนะคะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ